สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มีอั่นแฟนเพจคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า วิธีคั่วปลาเฮ็ดปลาส้มนี่คั่วจั่งใดวิธีล้างล้างจั่งใด เดี๋ยวแอดมินสิ ให้ยายเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า นี่วิธีเลาคั่วเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า แหกปากมันพร้อมเด้อพี่น้อง
แหกปากมันสุด
โอ้ยมีไข่พร้อมล่ะ ขีดขีดหลัง
เฮ็ดสิ
ขีดหลังจั่งซี้เด้อจ้านี่ วิธียายนิ่งเฮ็ดเด้อจ้า ว่าคนอื่นเฮ็ดเฮ็ดคือยายบ่ บัดเราก็ทุบ ทุบให้มันแบนแบนแหมพี่น้อง แล้วก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำอันนี้น้ำข้าวม่าเด้อจ้าน้ำขาวขาวนี่ น้ำข้าวม่าที่เราน้ำซาวข้าวเรานั่นแหมเราก็เท เทใส่กะละมังไว้แล้วก็ไปแช่ไว้ แช่เพื่อให้มันโตแข็งให้โตปลามันแข็งแหมจ้า ฮะ อันนี้คั่ว
ให้ ให้สุด
ตัดปากให้มันขาดพี่น้องนั่นปากเรา แล้วก็เอาเอา ขี้เอาหยังออก แล้วก็แหก จ้ะแหกให้กั้งขาด